คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
เราก็อ่านซะตรงตัวหัวหัวให้หัวให้อะไรวะ เผื่อใครไม่รู้นะครับเรนนี่เป็นผู้ชายเลย พี่เฮกขายหนูเหรอ ขายหนูเหรอนี่ เสียงออกจะแตกหนุ่ม ก็ดูกินน้ำเย็นเข้าไปอ่ะ กินน้ำปั่นเข้าไปมันขึ้นหมองอ่ะ มันขึ้นสมอง ก็กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป เอา เอา เอาพี่เอาความจริงมาพูด มาพูดเล่นเออมาพูดเล่นทำไมเนี่ย เอาความจริงมาพูดเล่นอีกแล้ว คนดูหายหมด อีกทีคนดูออกไปหมดเลย เฮ้ยปั่นปั่นแอบยากมากเลยอะแต่ความจริงเราก็ไม่ได้จะหาข้าวฟรีกันนะจะหา หาไหลนอกประเด็นคือจะหาไหลนอก เผื่อแบบฟุกฟิกฟุกฟักอะไรอย่างเงี้ยได้มาทำไงอะ ใครอยากน้องสาวคนสวย <laughs> พี่เขาชื่อพี่เฮกพี่เก้ง อันนี้พี่เฮกนะคะอันนี้พี่เก้งนะคะเออเดี๋ยวน้องแนนจะไม่รู้จัก <laughs> ก็ว่าอยู่ปั่นทำไม <laughs> หา หาแต่งนอก เพราะว่ามันมันมันเรนนี่ช่วงนี้เรนนี่ไม่ค่อยหวังไม่ค่อยหวังฟรีว่ะ ช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยหวังฟรีเพราะว่า ฟรีไม่ค่อยจ่าย ขออีกไม้หนึ่งแล้วกันพี่พี่เฮกบอกว่าพี่ขอสองไม้เรนนี่ก็จะแถมให้พี่อ๋อ แล้วเดี๋ยวเรนนี่จะไปสาวถ้ำให้พี่แบงค์ต่อพี่แบงค์อยู่ปะวะ เดี๋ยวพี่แบงค์น่าจะหลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรนนี่มานานเกินอะไรเงี้ยพี่หลับแล้ว ยี่สิบสามสามแปดฟึบ ใครจะหนีจะ <laughs> ก็ไม่แน่นะพี่เก้ง ขอบคุณหลายครับ วันนี้ก็คือแบบพีจีมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไงก็เลยยังยังยังพอมีเล่นอยู่อะไรอย่างงี้ นิดนึง <laughs> ช่วงนี้เราจะเป็นคนใจเย็น เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งก็ต้องไปรีวิวต่อเด้อ วันนี้ไม่รู้จะได้ไปรีวิวค่ายไหนดีนี้ เมื่อวานเมื่อวานรีวิว พี พี ไปเพราะว่า พี พี ค่อนข้างที่จะมา แต่ปิดท้ายด้วย พี จี แล้ว พี จี ก็มาบูมบามสบัมสะเบม สะบุมสะบุมคนนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาเอาเอาผ้าผูกกับเก้าอี้ก่อนจะลอยแล้วตอนเนี้ยพี่เก้ง หนูจะลอยแล้วนะ ยังไงคูณคูณไม่ลงอีกเหรอ คูณพอเหรอ ไม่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 ขาดทุน แต่น่าจะแบบกำไรนิดนึง ไม่ขาดทุนแต่ว่าน่าจะกำไรนิดนึง <coughs> รวยเดี๋ยวพี่จับเก้าอี้ ใช่จับเก้าอี้ไว้ให้หนูเลย <laughs> หนูจะลอยแล้วตอนนี้ ฟึบยังไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะพี่เฮกเอาว่ะ เอาว่ะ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  สวย
จนเช้าไม่ได้พักผ่อน ฝันกลัวลงมาโปรดจงช่วยหยุด
นัดสุดท้ายค่ะผม นัดสุดท้ายไม้เขียว
กาแฟ กับฉัน
สวยเกมจานโอ้เกมจานมาเลยต้องเรียกจานเฮกมาเลยเนี่ย นี่นะหนูยังแวะซื้อแมทแมทแมทหนึ่งวะ ไม้หนึ่งไม้หนึ่งแมทหนึ่งวะ
นาฬิกาเดินช้า
ขอทุนไปต่อด้วยค่ะเพราะว่าจะไปรีวิวต่อค่ะ
ๆไปหรือยัง
<coughs> เบสสิบห้าเนาะจ่ายมาสี่เจ็ดสี่หนึ่งจุดห้าศูนย์ พอไปต่อได้หน่อยต่อชีวิตเอเลนได้หน่อยวะ ติดเธอไม่ไหว